เอาหาที่นั่งได้เลยนะคะ ใครไม่มีหนังสือมาหน้าห้องเลย ใครไม่มีหนังสือมาหน้าห้องเลย
อาจารย์ครับอ้าปากหน่อยครับ
ไม่
อ้าปากหน่อยครับ
อ้าปากทำไม โอ้ย เอาเร็ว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  ใครไม่มีหนังสือยืนหน้าห้องเลย ทำไมไม่เอาหนังสือมาคะ
หยิบผิดเล่มครับ
หยิบผิดเล่มมันน่าน้อยใจไหมเอาเล่มอื่นมาอีกแล้วไม่อ่านชื่อวิชาเลย
ทำไมอาจารย์ไม่แยกสีหนังสือครับ
ครูไม่ใช่คนผลิตนี่นา
ทำไมเขาไม่แยกสีหนังสือครับ
อ่านั่งด้วยความสงบนะคะ
นั่งไหน
จริงๆครั้งที่แล้วเราตกลงกันว่าใครไม่มีหนังสือนี่คืออาทิตย์นี้แปดสิบทีแล้วนะลุกนั่งอ่ะ แต่ครูมีสิ่งที่เป็นประโยชน์มากกว่านั้น
อย่านะ
จะให้จิตอาสาโดยการล้างห้องน้ำกับกวาดตึก
อ๋อ อาจารย์แต่งตัวผิดด้วย แต่งตัวผิดระเบียบ อาจารย์แต่งตัวผิดระเบียบด้วย
ไม่รู้ครับ ใช่แต่งตัวผิดระเบียบด้วยนะครับ ไม่ต้องกลัวโดนแน่นอน แคปชั่นไม่มีจิตอาสาแน่นอน